สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชากันภัย ชื่อเล่นชื่อน้องหญิงค่ะ ช่วยเชียร์หนูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ช่วงนี้พบกับรายการของฝากนักกอล์ฟจิ๋ว ก่อนอื่น หนูขอแนะนำให้รู้จักกับสนามกอล์ฟกรีนวัลเล่หลุม 7 พา 4 พา 4 ต้องตี 4 ทีนะคะ เรามาเริ่มกันด้วยการ tee off โดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า driver ค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่า driver จะเป็นหัวไม้ที่ใหญ่และยาวที่สุด แต่ไม่ใช่หัว Angry Bird นะคะ หัวนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูลูกกอล์ฟจะไปตกอยู่ตรงไหนค่ะ ช่วยดูด้วยนะคะ ลูกตกอยู่ตรงไหนคะ โอเคเห็นแล้วค่ะ ตกอยู่ตรงนี้เองค่ะ เหลือระยะประมาณ 40 หลา หนูจะใช้ pitching ในการชิปค่ะ ขอเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหนูจะ chip on green หรือเปล่าค่ะ
1 2 3 2 3 4 5 8 9 10
On ไหมคะ On แล้วค่ะ ช็อตต่อไปหนูจะใช้การ putt ค่ะ ขอเปลี่ยนอุปกรณ์กันนะคะ นี่ค่ะ เรียกว่าพัตเตอร์ใช้เล่นลูกบนกรีนค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าหนูจะพัตลงหรือเปล่าค่ะ Yes ลงแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าการเล่นกอล์ฟไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ หนูอยากชวนให้ทุกคนมาเล่นกีฬากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬากอล์ฟหรือกีฬาอื่นๆก็ได้ค่ะ จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ สุดท้ายหนูขอฝากให้ช่วยเชียร์และติดตามผลงาน ที่หนูเป็นตัวแทนเยาวชนไทย รายการ Junior World ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันที่ 10 ถึง 12 กรกฎาคมนี้ ขอเพียงมุ่งมั่นและตั้งใจฝึกฝน ทุกคนก็เป็นแชมเปี้ยนอย่างหนูได้ค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แมคโดนัลล์และแอร์เอเชีย ขอบคุณค่ะ